ยังก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พวกผม 3Gatsu Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับห้องบัคกันอีกแล้วนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ เราได้นำข้อสันนิษฐานหรือว่าทฤษฎีต่างๆ ในการเซฟรูปจากห้องบัคเนาะ ซึ่งเรามาพิสูจน์กันว่ามันใช้ได้จริงมากน้อยขนาดไหนเนาะ ซึ่งผลลัพธ์ก็เป็นไปตามคลิปที่แล้วเลยเนาะ ซึ่งวิธีเซฟที่ผมบอกไปคลิปที่แล้วนะครับ ผมต้องบอกเลยว่ามันสามารถเซฟติดได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากการที่ผมได้เล่นห้องบัคมาทั้งวันในวันนี้นะครับ ผมได้ลองวาดรูปแบบ รูปแบบรูปเวอร์ๆเลยอะ คือมันก็ติดทุกรูปเลยนะครับ คือผมใช้วิธีเนี้ย แล้วเซฟมันเซฟติดทุกรูปเลยครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงสาเหตุนะครับ สาเหตุทำไมบางครั้งถึงเซฟรูปไม่ติดนะครับ จากที่ผมได้เล่นมาทั้งวันนะครับ ผมได้คำตอบมาแล้วครับ หนึ่งอย่าง และเป็นจุดสำคัญมากนะครับ ที่ทำให้รูปที่คุณวาดเซฟไม่ติดนะครับ อย่างแรกนะครับ ผมจะทำการเซฟให้ดูก่อนนะครับ เซฟรูปในห้องบัคให้ดูก่อนนะ หนึ่งครั้งนะครับ ห้องบัคนะครับ อันนี้ตอนนี้เวลาตีสองนะครับ ตีสองยี่สิบสอง ยี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ ที่มาอัดเวลานี้นะครับ เพราะว่าเอ่อคนจะได้น้อยๆนะ ห้องบัคจะได้เข้าง่ายๆเนาะ อันนี้เหลือสองห้อง ซึ่งไม่รู้อีกห้องหนึ่งมันมาตอนไหนเนาะ โอเค ผมเข้าห้องนี้นะ แล้วผมทำการเซฟให้ดูนะครับ เซฟ อันนี้ผมกำลังปิด Wi-Fi นะครับ นี่ครับ คลิปที่แล้วที่ผมไม่ได้เปิด อ่า หน้าเดสก์ท็อปให้ดูเพราะว่าผมลืมนะครับ ผมลืม ผมลืม อ่า ตั้ง โอ บี เอส ให้มันแคปทั้งเดสก์ท็อปเนาะ เออ ซึ่งคลิปนี้ก็จะแคปทั้งเดสก์ท็อปให้ดูเลยว่าผมปิดเน็ตเปิดเน็ตให้ดูแบบชัดเจนเลยครับ เนี่ยเห็นไหม คุณจะเห็นเน็ต คุณจะเห็นเน็ตของผมเลยเนาะ โอเคเนาะ โอเค เราไปดูที่เฉลี่ยครับว่าเซฟติดไหมนะครับ เซฟติดนะครับ เนาะ ทีนี้ผมจะทำให้มันเซฟไม่ติดให้ดูนะครับ โอเค ผมจะเข้าห้องเดิมนะ จากนั้นนะครับ ผมกดออกครับผม กดออกนะครับ ต้องบอกเลยว่าการกดออกนี่แหละครับ คือสาเหตุที่ทำให้รูปของคุณนะครับ เซฟไม่ติดในห้องบั๊กเนาะ อ่า โอเค อันนี้นะครับ ผม ผมเมื่อกี้ผมกดออกแล้วใช่ไหม ครั้งนี้ผมจะเซฟให้ดูว่ามันติดหรือเปล่านะครับ อันนี้ดูนะครับ ผมปิด Wi-Fi เปิด Wi-Fi ใหม่นะ โอเคเนาะ มาดูกันว่าติดหรือเปล่า ปั๊บนะครับ มาดูนะครับ เห็นไหมครับ รูปของคุณเซฟไม่ติดนะครับ อ่า ซึ่งวิธีแก้นะครับ ถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้แล้วนะครับ ให้คุณออกเกมครับผม แล้วก็เข้าใหม่นะครับ ออกเกมเข้าใหม่ แค่ครั้งเดียวครับ ออกเกมเข้าใหม่แค่ครั้งเดียวนะ ดูนะครับ ผมจะเซฟอีกรอบนึงให้ดู พอคุณออกเกมเข้าใหม่หนึ่งรอบเนาะ มันก็จะเซฟติดนะครับ อืม อ่า เห็นไหม ซึ่งจะเซฟ ผมจะเซฟอีกรอบหนึ่งให้ดูนะครับ รอสักครู่นะครับผม โอเคครับผม มาดูว่าติดหรือเปล่า ติด เห็นไหมครับ ผมถึงบอกว่าสาเหตุหลักๆในการทำให้รูปคุณเซฟไม่ติดนะครับ ก็คือการกดออกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาคุณจะเล่นห้องบั๊กนะครับ หรือว่าคุณไปเล่นห้องปกติมานะครับ แล้วคุณอยากไปเล่นห้องบั๊กเนี่ย ผมแนะนำว่าถ้าคุณไม่อยากออกเกมนะครับ คุณพยายามอย่ากดออกครับผม อย่ากดออกนะครับ อย่ากดไอ้ปุ่มแดงตรงนี้เนาะ ห้ามกดนะครับ ถ้าเกิดคุณจะเล่นห้องบั๊กเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณยังเสียดายรูปอยู่ก็อย่ากดปุ่มแดงนะครับ ถ้ามีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย